เผยนาทีอั้มอธิชาตินั่งมองเต๋าสมชาย นัทมีเรีย สวมกอดกันในงานคอนเสิร์ต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เคยถูกเป็นข่าวโด่งดังสำหรับเต๋าสมชายและนัทมีเรีย ที่ต่างคนต่างมาจากค่ายเพลงที่เป็นคู่แข่งกัน แต่ได้ปลูกต้นรักจนนำไปสู่การแต่งงาน แต่ทว่าเพียงไม่นานเต๋าและนัทก็มีอันต้องแยกจากกัน พร้อมกับที่ตอนนั้นนัทได้ออกอัลบั้มใหม่โปรโมทเพลงดังอย่างรักไม่ช่วยอะไร จนหลายคนมองว่าเพลงนี้แต่งให้การเลิกลาของทั้งคู่หรือไม่ และล่าสุดในงานคอนเสิร์ตได้รวมศิลปินแกรมมี่และ RS ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ก็ถึงคราวที่เต๋าและนัทได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ทั้งนี้นัทมีเรียและเต๋าสมชายก็ได้มาร้องเพลงรักไม่ช่วยอะไร ที่ทันทีทั้งสองคนได้ร้องพร้อมกัน เสียงกรี๊ดก็ดังกระหึ่มทันที และหลังจากที่ร้องเพลงจบ นัทก็บอกความในใจต่อเต๋ากลางเวที ว่าเพลงนี้ 20 ปีแล้ว แต่ยังเป็นเพลงที่ดีและมีความหมายที่ดี เป็นเพลงที่แต่งให้เต๋าโดยเฉพาะ ซึ่งเต๋าก็บอกว่าตนก็รอฟังนัทร้องมา 20 ปี พร้อมกับโผล่เข้ากอดกัน หลังจากนั้นก็ถึงคราวที่เต๋าจะร้องเพลงที่แต่งให้กับนัทฟังบ้าง ซึ่งเป็นเพลงโลกทั้งใบให้นายคนเดียว ส่วนทางด้านอั้มอธิชาติ สามีนัทมีเรียก็ได้ไปร่วมดูคอนเสิร์ตด้วย และได้มีการถ่ายคลิปไว้ วินาทีที่อั้มอธิชาตินั่งมองเต๋าสมชายและนัทมีเรียได้ร้องเพลงสวมกอดกันกลางเวที พร้อมกับได้ลุกขึ้นปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วย